ตกแลงมามื้อนี้ก็เห็นอีแม่จับไก่เลยเพราะแลงนี้นะเราจิสู่ขวัญเฮอน้อยก็จิเป็นเวลาโดนแสนโดนที่ว่าน้อยจะให้กินไก่อยู่เหือนเพราะแต่ละเทื่อน่ะจิบ่ค่อยมักฆ่าเด้แต่ว่ามื้อนี้น่ะจิฆ่าสู่ขวัญเฮอแล้วก็พอดีเลยแลงนี้นะน้อยจิเฮ็ดยำสลัดกินนำเพราะหลังจากคลิปที่แล้วที่ว่าน้อยโพสต์ลงไปนะก็มีหลายๆคอมเมนต์เลยว่าผักสลัดนี่หนาวเป็ดยำกินช่วงนี้ผักอยู่แถวเฮือนน้อยนะก็คือเขียวงามเต็มเลยมันเผยอยู่เครื่องเฮือนน้อยหรือว่าได้กายไปกายมาก็สามารถมาแวะเอาไปกินได้ผักสลัดที่ว่าแม่ปลูกไว้นะก็มีฮอดสองสามสายพันธุ์คุณก็จากผักสลัดม่วงจากผักสลัดกรอบพี่เลยก็คือมีหลายแหงอันนี้น้อยก็บ่ฮู้เคลียว่าเก็บผักสลัดพันธุ์พี่เลยมาก็สิเก็บมาแต่สี่ห้าหัวพอหัวหนึ่งนะก็คือเยอะแหงหลังจากที่ว่าเก็บผักสลัดแล้วแล้วนะก็จะมาเก็บผักหอมป้อมหอมบัวพี่เลยเสื้อน้ำผักต่างๆนานาสนิทที่ว่าอยู่อ้อแมมแถวเหือนน้อยนะก็คือจิปลอดสารพิษทุกอย่างเลยบ่มีปุ๋ยเลยจากเม็ดอีแม่ก็จะฝุ่นขี้หมูขี้ไก่พี่เลยนี่แหละมาเซอร์เวลาที่ว่าอีแม่ปลูกผักไว้หลายๆแบบนี้อยู่เหือนนะก็จิประหยัดค่าใช้จ่ายไปหลายเลยคันว่าไปซื้ออยู่ตลาดก็สิสิบพันสามพันแล้วนี่แถมอีกอย่างเลยเฮาก็จะกินผักปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพเฮาอีกอยากเก็บยามเลยอยากกินยามเลยก็ไปเด็ดไปเก็บมากินสดๆได้เลยเป็นจำพวกเศษผักที่เราในซ่อมมาแล้วก็จะมาโยนให้ไก่ยี่ลุ่มกินตอนนั้นนะเหือนน้อยเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวนำก็แต่ว่าตอนนี้นะเหลือแต่ไก่แล้วก็จะเป็นเวลาโดนแสนโดนแล้วแหละที่ว่าแม่ขายงัวแปดเก้าตัวนั้นไปถ้าว่ามีงัวตัวนั้นน้อยก็คือจะมีคลิปไปดูงัวให้ทุกคนเบิ่งผักต่างๆนานาสนิทที่น้อยเก็บมาเมื่อกี้น้อยก็จะมาล้างส่วนตอนนี้ก็คือแม่จะต้มน้ำให้น้อยอาบเวลาที่มีเผลอบอกว่าเอานั้นมาต้มอาบดีเอานั้นมาทาดีนะคือน้อยเฮ็ดหมดเลยแต่ว่าตอนนี้ตุ่มน้อยนั้นเริ่มมุดลงหลายแล้วการตุ่มของน้อยนะก็คือดีหลายแล้วต่างจากมือทำอิฐที่เป็นมือทำอิฐที่เป็นนะก็คือเป็นเต็มโตเลยแต่ว่าตอนนี้มุดลงหลายเติบละมีแต่ว่าต้องได้รักษาไปเรื่อยๆถ้าว่าจะเพิ่มมันดียุบบัดเดียวเลยก็คือจิบดีแหละต้องค่อยๆรักษาไปยำสลัดที่ว่าน้อยจะเฮ็ดมื้อนี้ก็คือเป็นยำสลัดตามมีตามเกิดเลยมีพี่เลยอยู่เฮือนก็คือจะมาเฮ็ดก็จะเป็นยำสลัดที่ว่าบ่เซอร์มายองเนสพ่อน้อยไปซอซื้อมายองเนสอยู่ฮ้านนั้นแล้วแต่ว่าฮ้านนั้นนะบ่มีก็เลยบ่เซอร์เลยซะเอาตามมีตามเกิดเลยบวกกับอีกอย่างเลยยำสลัดเซอร์มายองเนสนี่นะพ่อกับแม่น้อยจะบ่ค่อยมักกินจะมักกินแบบพื้นบ้านประมาณนี้ขั้นตอนการเฮ็ดยำสลัดแบบสไตล์น้อยนะก็โคตรง่ายเลยทำอีเลยนะก็จะเอาหัวหอมบัวที่น้อยซอยปะไว้นะลงไปคั่วคั่วให้มันหอมแล้วก็ซีนหมูบดนี่นะลงไปคั่วก็จะคั่วซีนหมูให้มีความเปลี่ยนสีจักหน่อยนึงแล้วน้อยก็จะปรุงด้วยเกลือแป้งนัวน้ำตาลน้ำตาลนั่นน้อยก็จะยะเซอร์หลายหน่อยนึงประมาณ
แหละ อา
สามสี่ บ่วงนี่แหละสำหรับเครื่องปรุงนะก็จะปรุงไปประมาณนี้เลยหลังจากที่ว่าปรุงแล้วแล้วนะก็จะคนผสมทุกอย่างให้เข้าเดียวแล้วก็จะเอาน้ำนี่นะเสิร์ฟต้มซีนหมูในระหว่างที่ต้มซีนหมูป้าไว้แล้วบาดนี้น้อยก็จะมาเปาะไข่เมื่อนี้น้อยจะใช้เป็นไข่เป็ดน้อยจะเสิร์ฟประมาณ สี่ห้า หน่วยนี่แหละหลังจากที่พอเปาะแล้วแล้วบาดนี้น้อยก็จะเอามอนมันหรือว่าไข่แดงนำมาตีเสิร์ฟซีนหมูที่น้อยคั่วไว้เมื่อกี้ก็จะทำการตีไข่แดงขณะให้มีความมุ่นๆเนียนๆกูแหละเมนูยำสลัดนี่ก็จะโดนๆนะจังเฮ็ดเทื่อนึงนะก็บ่ฮู้เคลียว่าต้องเสิร์ฟอันนั้นบ่หรือว่านี้บ่ก็ถามอีแม่ไปประมาณนี้สิแหละบ่ฮู้ว่าทุกคนเฮ็ดยำสลัดไปประมาณนี้บ่แต่ว่าน้อยนะน่าจะเฮ็ดไปประมาณนี้เพราะบ่ฮู้เฮ็ดแด่ก็จะมาประ